ความเขียวชอุ่มของต้นชาอูหลงในไร่ฉุยฟงที่กว้างสุดสายตาบนพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ใบชาเบ่งบานบนยอดเขาสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตร เขตบ้านพญาไพร จังหวัดเชียงราย ทุกๆวันคนงานชาวเขาจะเด็ดยอดชาอ่อนๆใส่กระบุงใบใหญ่อย่างเชี่ยวชาญ ยอดชาสีเขียวสดจะถูกนำไปส่งขาย กิจกรรมต่างๆของชาวไร่ชาบวกกับทัศนียภาพที่สวยงามทิวเขาสูงที่โอบล้อมด้วยท้องฟ้ากว้าง อากาศที่สดใส ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยือนไร่ชาแห่งนี้อย่างไม่ขาดสาย เปลี่ยนบรรยากาศชมธรรมชาติสองฟากฝั่งแม่น้ำกก แม่น้ำสายอารยธรรมล้านนาที่ไหลมาจากท่าดอนผ่านตัวเมืองเชียงราย เรือพาล่องทวนกระแสน้ำประมาณ สามสิบ นาที ถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร ที่มีชาวเขาเผ่าต่างๆ อาศัยรวมกัน สิบสอง เผ่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้คือทัวร์หลังช้าง ทีมข่าว Thairath ทีวีเพิ่งพาเจ้าทองแท้ ช้างอายุ สิบห้า ปี เดินลัดเลาะแม่น้ำกก แถมยังได้ขี่ช้างลุยแม่น้ำอีกด้วย แล้วเราก็ขึ้นฝั่งนั่งรถรางชมประวัติศาสตร์เมืองเชียงราย เข้าวัดพระแก้ว วัดแห่งการค้นพบพระแก้วมรกต และสักการะพระเจ้าล้านทอง พระพุทธรูปที่ใหญ่และสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยก่อนจบทริป สักการะพ่อขุนเมงรายมหาราช ผู้สร้างเมืองเชียงรายเพื่อความเป็นสิริมงคล โปรแกรมการท่องเที่ยวเหล่านี้ทางจังหวัดเชียงรายสร้างขึ้นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วง low season และเรียกความมั่นใจหลังเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ให้นักท่องเที่ยวได้รู้ว่าเชียงรายน่าหลงไหลตลอดทั้งปี เขมิกาพรหมพันใจข่าว Thairath ทีวี รายงาน